สำหรับวันนี้ ขอต่อเนื่องมาจาก week แล้วกันอย่างที่ผมบอกว่า week รับสัญญาณมาแล้ว อันเนี้ยในมุมนึงเลยถามว่าใน week นี้ถามว่าผมพอใจแล้วไหมผมพอใจแล้วนะ สำหรับแค่ week นี้นะครับ พอใจแล้วนะ พอใจณที่นี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า week มันรับสัญญาณมาแล้ว เพราะนั้นถามว่าถ้ามันจะไม่ขึ้นต่อผมจะต้องผิดหวังไหมผมไม่ผิดหวัง ไม่เห็นต้องผิดหวังเลยก็รับสัญญาณแล้ว TP แล้วเป้าก็มาแล้วได้หมดแล้ว ต้องอะไรอีกถูกปะเพราะนั้นตอนนี้ผมก็เริ่มมองแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราไม่คาดหวังกับมันมาก หันมาควบคุมความเสี่ยงหน่อยเพราะว่าอะไรวีครับสัญญาณแล้ว2คือ เมื่อวาน เดย์ก็ไม่สวย โอเคแหละวันนี้อาจจะมีธงมีทำมีแถลงมีอะไรใดๆก็ช่าง ก็ไม่ได้มีใครมาการันตีว่าทรัมป์มาแล้วทองต้องขึ้น ถูกป่ะใครการันตีได้ป่ะ ไม่มี เนาะเพราะฉะนั้นถามว่า จำเป็นไหมถึงขนาดว่าทำมาแล้วต้องทองขึ้นมันอาจจะมาทุบก็ได้ ก็มีความเป็นไปได้หมดหรือมันอาจจะเขย่ามันอาจจะลูดลงมาสัก 3,100 แล้วค่อยดีดกลับได้ไหมก็เกิดขึ้นได้ ถูกไหมผมถามหน่อยถ้าเกิดว่าตอนนี้มันลูดมาสัก 3,100 อ่ะสักประมาณ30เหรียญเนี่ย เจ็บตัวไหม ถ้าใครไปซื้อสูงๆแล้วเจ็บตัวไหม อันนี้ก็ต้องคิดบางคนแบบโอ้ยรูดสัก30เหรียญ40เหรียญล้างพอร์ตอันนี้ก็ไม่เอา นะครับเพราะนั้นถามว่าผมเองก็พอใจแล้วสำหรับราคาที่ขึ้นมาในสัปดาห์นี้เพราะนั้นให้มันออกข้างไป sideway ไปสัก 2-3 วันผมก็รับได้นะ เพราะ week รับเต็มแล้วแล้ว day ก็ไม่ได้ส่ง day ไม่ได้สวย ไม่ได้สวยขนาดว่าวันนี้ต้องขึ้น เพราะนั้นวันนี้ก็เผื่อใจหน่อยว่า อาจจะเต็มไปด้วยความลังเลอาจจะเต็มไปด้วยความผันผวนอาจจะเต็มไปด้วยวันนี้อาจจะปิดโดจิไปเลยก็ได้ครับ เพราะ day ไม่ได้สวย ไม่ได้สวยขนาดส่ง นะครับเพราะนั้นมันอาจจะ sideway sideway ก็ได้อันนี้เผื่อใจนิดนึงนะครับอันนี้ตามสัญญาณแท่งเทียน แต่ในมุมหนึ่งความ sideway ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยมันอาจจะมารอข่าวทรัมป์ไหม ก็อีกเรื่องหนึ่ง รอดูนโยบายไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง ถูกป่ะ เพราะนั้น ก็ต้องรอรับมือความผันผวนให้ดี สำหรับผมเองผมก็พอใจอะนะแต่ถามว่าบวกอีกได้ไหมบวกอีกได้คือถามว่าถ้าเกิดมองรอบมอง pattern มองโครงสร้างใหญ่ๆหน่อย ถ้าไม่ได้มองกันแค่แท่งเทียน โดยรวมแล้วเราก็ยังควรเล่นในฝั่ง buy นั่นแหละถูกต้องแล้วผมก็ยังมีของฝั่ง buy อยู่ ไม่ได้ว่าไม่มี นะครับแต่ว่าไม้หลายๆไม้มันก็ทยอยออกทยอยขายกันไปแล้วบ้าง เหมือนกัน นะครับเพียงแต่ว่า ตรงนี้มันค่อนข้างอยู่ในจุดที่ต้องบอกว่าแพงพอสมควรเลย นะครับอยู่ในจุดที่เรียกว่าแพงเพราะนั้นไม้ใหญ่ๆไม้ day เนี่ยไม้ day เราเนี่ยเก็บแบ่งรอบเก็บเนี่ยตรงเนี้ยมันหนึ่งชุดที่เราเก็บกันไปแล้ว ไม้ day พอแล้วล้นขึ้นมาตรงเนี้ยตอนเนี้ยมันเหลือแค่ไม้ระดับแบบ1 ชั่วโมง ไม้ระดับแบบ4 ชั่วโมงเข้ามาเล่นมาประคองราคาไล่ขึ้นไป เท่านั้น นะครับเท่านั้น เพราะนั้นใครถือมานานๆแล้วสะสมออเดอร์มาโอ้ยกำไรท่วมแบบโอ้โหซื้อตรงไหนก็บวกไม่ขายเดี๋ยวจะรอไปเอา 3,200 ผมว่าต้องพิจารณาหน่อยเดี๋ยวกำไรมันจะหายนะเพราะนั้นถามว่าโอเคแหละถามว่าถ้าเกิดอะมองในมุมนี้ เบรกมาแล้ว เบรกจริงหรือเปล่ายังไม่รู้ นะครับแต่ว่าตอนนี้มันเบรกมาเดี๋ยวยืนไม่ยืนเดี๋ยวต้องรอดูครับมันอาจจะแบบไม่ไปก็ได้มันอาจจะกลับมา sideway sideway ตกอย่างที่ผมบอกว่า มันอาจจะดันขึ้นมาแค่3160ดันขึ้นมาเสร็จ sideway แล้วร่วง ก็ยังเป็นไปได้ถูกป่ะเพราะอย่างที่ผมบอกว่าให้ระวัง ขึ้นต้นคือ1 ถึง 15แล้วให้ระวังช่วงปลายระวัง หลัง15อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปประเมินกันอีกทีนึง ถ้าเกิดว่า1 ถึง 15มันขึ้นแรงๆจริงๆแล้วตั้งธงตั้งฐานแข็งแรงค่อยว่ากันว่าจะไปต่อแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นแบบไม่แข็งแรงอ่ะฐานไม่ดีโครงสร้างฐานข้างล่างไม่ดีเดี๋ยวมันก็จะพัง นะครับเดี๋ยวมันจะมีจุดสังเกตอยู่เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีหนึ่งมันโอ้ยมันสมมุติฐานมันเยอะครับแต่ว่ายังไม่อยากมาใส่อะไรตรงนี้เยอะ นะครับเพราะนั้นถามว่าโอเคแหละโซนเป้าเรายังคงเหมือนเดิมเริ่มต้นตั้งแต่3160นะครับถึงบริเวณ 3,200 นี่คือโซนเป้า โซนต้าน อันเดียวกันแหละ ยังมาได้ ยังมีโอกาส ก็ยังไม่ได้ถึงต้านเสียทีเดียว นะครับเพราะนั้น ก็ยังคงมองแต่ถ้าเกิดขึ้นโซนไปแล้วให้ระวังให้มากขึ้น นะครับตอนนี้ก็ระวังแล้วแต่ขึ้นไปแล้วต้องมากขึ้นไปอีก นะครับต้อง manage ตัวเองให้ดีนะครับอยู่ดีๆราคาลูดเททิ้งลงมาเดี๋ยวไปดอยกันอยู่ข้างบน เหมือนหลายๆท่านที่แบบ เอ้ยราคาขึ้น กระโดดใส่ข้างบน ถูกว่า มันลูดทิ้งกลับมามันออกไม่ทันมันก็จะดอยแล้วใครไม่รู้จักวิธีการตัดขาดทุน แพ้ไม่เป็น ระวังผมกลัวจะเป็นการจบรอบทศวรรษ นะครับนะเพราะนั้นฝากไว้นะครับสำหรับเดย์ก็ยังมีโอกาสแต่ที่แบบห้ามเลยเด็ดขาดก็บริเวณนี้ครับ สักประมาณ 3,080 อย่าหล่นถ้าหล่นแนวนี้มาต้องบอกว่า มีโอกาสที่จะพักลึกพักลึกณที่นี้อาจจะกลับลงมาเล่น 3,000 โทษครับอาจจะกลับลงมาเล่น 2,900 2,800 ที่เป็นฐานอยู่ตรงนี้ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะนั้น